วิวสวยข้างหน้า ถึงบ้านมุงแล้วเหรอวะ เออพอเห็นเขาที่ใกล้บ้านมุงแล้วเนี่ย
ปั่นมาจากพิษณุโลกครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อบ้าไปแล้ว
ไปไหนอะ โอ้สวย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  ใกล้ๆเพิ่งเห็นใกล้ๆเนี่ย
วัดนี้เคยมายุงอย่างเยอะ ยุงป่าโคตรกัดเจ็บเลย
ก็ถึงก่อไฟไง
ใช่
รถเด้อระวังรถเด้อ
บ้านเราเป็น พักฟรี ก่อนจะมา หาดยะผาด ก่อนจะเป็นว่าจะ ทำยากจะเป็นไม่มาไม่ได้นะมา
นี่เหรอ
เดี๋ยวพี่จะใช้ชื่อสามหุย
เนี่ยเขาสองกษัตริย์แค่นี้แหละ ออกไปแค่ หมดแล้ว
แล้วมันออกไปนู้นได้ปะ
นี่แหละ
ฮะ
จะไปแล้วเนี่ย
ไปนี่แหละครับออกไปนู้น
เก้าเก้าว่า
พับแขนไปหน่อยนะสวย
ผมว่าทรงมันก็สวยดีนะ
ใส่ยังใส่ไม่ค่อยขยับกันทีสอง
ใจเย็นจ้าป้า ป้าจะรอพวกผมแล้วป้า ตรงเหรอ โอเคไป
วางด้วยระวังรถนะ รถระวังรถสวนด้วยเนอะ
ระวังรถสวนด้วยเด้อมองหูตาไกล
ไม่นานแล้ว ผมมันจะหลวมแหละ
มันจะมีแบบตัวเดียวตัวเดียว
เขาเรียก limited ปลดให้ไวนะลูกมีเหตุอะไรปลดให้ไว ปลดล้อข้างก่อน เออ หลบทางรถเขาด้วย เฮ้ย
โอ้ยเหมาแต่เช้าเลย เดี๋ยวเบียร์หกนะถือดิผมเบียร์ด้วยปะ
กำลังกระดกเบียร์เลยเนี่ยเหรอ
บอกอุ้ยหีเหรอก็ตกใจเลย เราก็ไม่กล้าเก็บด้วย
เอาเบียร์แต่เช้าเลยว่ะ
โอ้ยเขามากางเต็นท์นั่นน่ะ
ติดปลาใกล้
ปิกนิกปิกนิก
เขาทำไรไง พวกนักท่องเที่ยวมาเหมารถไอ้นี่มา
เขาเหมารถนี้เข้ามา
อ๋อ
ไม่แน่นดินมันเปียกอยู่
ในนี้ต้องเกียร์ อย่ามือสองมือเลียเบรกหลังข้าง ทิ้งระยะไว้คันรถหนึ่ง เผื่อข้างหน้าฉุกเฉินทิ้งระยะไว้ห่างๆเตรียมตัวปลดขาเวลาจะจอด เหตุมันเกิดได้ตลอด
ผมได้ตาม
ผมไปขวางนะพี่เชียน
ไปเลยครับ
โอ้มาได้เหรอมาร์ค โอ้ งี้ โอ้
เรียบร้อย รอก่อน
หมาก็ต้องใส่ไปหน้าเล็กแล้วก็ไปง่ายกว่าลูก ลงไปหน้าเล็กก่อน ง่ายเจอ หาหลังให้เจอ หาหลังให้เจอ หลังหาเกียร์สบายให้เจอ
การทำให้ลายเปลี่ยน
เด้ออย่าประมาท ตาก่อน
แม่ได้นั้นเนาะแก้วชงกาแฟเนาะ
เออ
เหมาะเลยนะชงกาแฟกินนะ เดี๋ยวขอแวะกัน
ข้ามฟากเหรอ
เป็ดจะหมดพอดี
มานั่งถ่ายรูปแล้ว
ครับ ร้อน รถร้อนแน่ ร้อนแน่รถ ตาลง
มาร์คคุยเบาๆบอกเพิ่งเคยเห็นลุงตุ่มล้ม
ต่อหน้าต่อตาเลยใช่ไหม
บอก พ่อผมเพิ่งเคยเห็นลุงตู่ตุ่มล้มเนี่ย คุย มองดู ลองหินด้วยลูกขาเข้าไปขัดตรงนี้ ตัดขาเลยลูก
ระวังจระเข้เด้อ แน่นอนเอาหนูเดินไปทางไหนน่ะ
โอ้ยพี่หมาหาเราทำเลสวยน่ะ
อ๋อไม่ใช่
เออ
ลงตอนรี่เหรอพี่มาร์ค
สุดตอแหล บ้าเราคอนเซปต์ต้องมีจักรยานคู่ใช่ป่ะ
มีปลาเต็มเลยอ่ะตรงเนี้ย
เขาว่าลุงก็มาลอยไข่เห็นทุ่นตรงไหนวะ
ไม่ได้
เป็นไงมาร์ค
อุ้ยหลานล้มเลยอ่ะ ใครอุ้ยอ่ะหลานล้มเลยอ่ะ
ต่อชีวิตไม่ทัน
ใช่นั่นแหละ
ขาปั่นตลอด มอไซค์สวนมา
เขาจะตรวจเยี่ยวอ๋อนึกว่าปวดเยี่ยว
โอ้
จ่าย เที่ยวตรงป่าไม้
ไป
กูขี้เกียจเข้าไปข้างในเลยเหรอเอา
อีก5 โลอีก5 โล
มาร์คทางแท็กกำแฮนด์แล้วก็เลียเบรกหลังไว้ด้วยนะอย่าไปจับงี้อย่างเดียวลูกทางลงอ่ะจับงี้ อีกมือยังได้อย่างงี้ ทางลงเลียเบรกไว้อย่างงี้เด้อ เลียเบรกหลังเดียวหน้าไม่ต้องมายุ่งกับมัน skill หน้ายังไม่ผ่าน